มันหนีหวะสวัสดีครับ มาเบิ่งสลิอู้อาจารย์มึงคือเฮ็ดเวอร์คักแน่แท้แม่มึงซาเล้งสัปเหร่อพูดเอาฮอดสเตอร์ใส่บัดนี้
เอามันมาสั่งก็ใส่แม่นเบิดนั่น
ของอิหยังนี่ล้อของอิหยัง
รถช็อปเปอร์
ชอปเปอร์เลยนะอาจารย์มึงได้แก้มุมนั่นบ่มึงฮู้บ่
อืม
ดึงบ่มึงว่านี่
บ่มีดึงกันแล้วกันล่ะรถไฟ
อันเจ้าเบิ่งซาเล้งมันครับเทรลเลอร์ซาเล้งมันกับเทรลเลอร์รถไถลากมันเกือบซ้ำกันครับมึงเจ้ามึงมึงอู้เอาแผ่นเหล็กอีกนะอาจารย์
มีแผ่นเล็กกับแผ่นเล็ก
ปูพื้นล่ะสิเอาหยังนี่
อันเด้ปูเพิ่นกับปูเราได้ล่ะ
ปูพื้นหม้องนั่งโอ้ตัวนี้นะ
นั่นเด้ตัดไว้นั่น
พอสิบ่ตันครึ่งแล้วบ่นี่
มาเหรอ
<laughs> สิเอาคันใดลากนี่
มัวมันเห็นรถเกี่ยวจะพามาเอาคันไหนล่ะบอกว่าดีมเลยนะโอ้ยมันจะไปแล้ว
<laughs>
มันเกียอีก
เชี่ยวดีมลากโอ้กูยันอันรถอยู่อินโดรถอยู่อินเดียนี่อายมึงเด้อนี่จะมึงครับจะมึงซาเล้งสัปเหร่อใหญ่เดี๋ยวค่อยสิเบิ่งความกว้าง
เก้าสิบห้าเส้นนะเฉพาะวันนั้นนะ
ฮะ
เฉพาะวันนั้นเก้าสิบห้าเส้นนะ
เก้าสิบห้า
อืมเฉพาะหมกใส่ของเนี้ย
โอ้พื้นนี่
อืม
พื้นที่อันกระบะครับกระบะจะคิ้วนี่
แต่ว่าอุ้มนึงพอดีนะใส่เข่าอุ้มนึง
อ่า ใช่เขา
เก้าสิบห้าเส้น
กูยันลูกสูบมึงแตกกูด้วยนี่เล็กเอาเล็กนะอีกเนอะเป็นร่างสองอ่ะร่างสองคือกองนี่
กองมันมียังก็เอานั่นแหละใส่
ก็บอก หืมกองตัวนี้ขั้นนี้ก็ขายเลยป่ะนี่ขายพี่จีเลยป่ะหมื่นหนึ่งขายป่ะนี่
ขายอยู่แต่ว่าบ่ให้เกียร์ได้หมด
ฮะพี่จีเอาหมื่นหนึ่งป่ะหมื่นหนึ่งรวมส่งมันป่ะฮะให้เราไปหมื่นสองไปร่วมเกียร์เกียร์โฟนี่ไหม
มีเวลาหาเฮ็ดดีๆมันก็สิได้อยู่บ่ได้อยู่บ้านนะเที่ยงวันบ่อยู่บ้าน
สร้างอีหยังเดี๋ยวนี้
ไปหว่านปุ๋ยซุมื้อมื้อนี้ก็สิไปหว่านปุ๋ย
โอ้ยมันคึมผู้ใดเขาว่านปุ๋ยกันหรอกคลั่มโอ้ยเจ้าบึงนางมันเอาหนล่างสองไอจุดโค้ง
ครับอันนั้นเด้ค่ะเหล็กต้องยามันฉีก
ฮะจีกแล้วเนาะล่างถึงแล้วถึงแล้วแน่นอนอีหลีว่ะลวดเชื่อมนี่เบิดประมาณสามกล่องนั่นนี่เชื่อมแบบมาตรฐานแห้งสามพันนี่ขายป่ะนี่คุ้มบ่
โอ้ยตลอดอีกกับพันหนึ่งแล้วหล่อก็ขนาดนั้นน่ะหล่อแม็กย่างดีเห็นมัน
เขาขายสองพันเก้าเองเบิดขั้นน่ะนะ
แมนยูเอาเหล็กแต้มมาดัดงอเอางอเอางอเอาแต้มเอาแต้มเอาเนาะโง่น่ะมันยากอีหยัง
อุ่นมีหอดฝาถ่าย
เหล็กแป๊บมันงอเฮ็ดง่ายๆงอปั๊บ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 
พอเอามาใส่แล้วไปเอาดีมมาใส่ไป โอ้ยีนดีมอันไปฟิตเครื่องใหม่อยู่เลย มือหนึ่งกันวะนี่ <laughs> หัวเราะ รถถังจระบีซื้อต่อไปพันหนึ่งไป อันนั้นใหญ่โพดเว้ยเมื่อยว่ะ ใหญ่โพดไปใส่ก็ยาก
นั่นนะสู่สำนีว่าได้ทั้งนั้น
ฮะ เออ
นั่นเต็มพอดีทั้งนั้นก็อันลงไปเถอะนะว่าอยากแต่มันบ่เบิดนั่นน่ะ
ก็จังว่านี่โอ้ยคิดผิดแล้วไปซื้ออันใหญ่ เบิดมันก็เปลี่ยนกันทีเดียวหนึ่งแม่นบ่
อืม มันบ่ได้เติมดูซุมือดอก
อืม รถมึงรถใหม่แล้วมึงก็ต้องอัดดอก พันหนึ่งไปขายต่อ
คันเก่าข่อยเด้
หือ โอ้ยเขาบ่เติมบ่อัดกันดอก มึงเห็นบ่อัดหัวอัดจระบีมันยังใหม่ๆอยู่เลยแบบนี้ดีกว่าเว้ย
มันยกง่ายที่สุด
สั่งแบบนี้บ่วะ อู้อันนั้นใหญ่โพดเว้ยลากไปใส่กับเมื่อย
ต้องเจ้าสองคันมันก็ต้องสองอันแล้ว
ฮะ
สองอัน
<laughs> เออสิ
มันใหญ่หนักกันนะ
แม่น
ตัดจระบีกันไปยี่สิบโลหรอบ่
โอ้แบกขึ้นไปเทิงๆทีนึงมือนึงพอหลังสิหัก อันนี้ตัวนี้ โอ้ยมันกำลังดีเลย
ครั้งนั้นมันจะนิดนะ
บ่จ้างคนบ่หว่านปุ๋ย
บอกว่าเองเบิดเลย
หือปุ๋ยแม่ ผู้ใดโจมให้
โยมเอง ไปวานผู้เดียวแบกเองผู้เดียว
ป้า ว้าเก่งเดี๋ยววะ
บ่ได้
คือบ่ใส่เมียเลย
โอ้ ใส่เขาบ่ได้หรอก แต่หมู่บ้านหมู่บ้านคนโตยิ่งเลยครับผมว่า ทำพอดี ทีว่าเดี๋ยวอะไรละตันเลยไปวานเอาเอง
อืม
ต้องขออะไรละตัน
เฮ้ยบูชาจักรยานน่ะบ่มีรถใช้บ่อยู่พุ่นย่างอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวเอามาคืน ประมาณนี้ครับ